สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราก็จะมาให้นิเคอิเช้านะคะ เช้าไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะ10บนนะคะ เลขที่น่าจะมานะคะ10บนพลาดไม่ได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ7 8 4 2 3นะคะ เจาะให้อีก8ชุดนะคะ8 4 8 3นะคะ7 4 7 3ค่ะ แล้วก็4 2 4 3นะคะ4 2 4 3กันหนีไป8 1 7 1นะ ตัวนี้นะคะ เจาะให้8ชุดนะคะ ตามนี้เลยนะคะ3ตัวก็0 8 4 0 8 3 0 7 4 0 7 3นะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เลขที่น่าจะมาสายรูดนะคะ สายรูดเอาไปที่7กับ3ค่ะ ฟันที่7นะคะ นะ ตามนี้นะคะนิเคอิไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะ ตัวนี้ แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะ นะเด่นๆก็4ชุดบนนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย